นี้นะครับ จะมาดูวิธีการต่อแบตเตอรี่นะครับของเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้าตัวใหม่นะครับ ตัวเก่านะครับแบตจะอยู่ตรงด้านข้างฝั่งขวานะครับอยู่ฝั่งนี้ คอนโซลหน้านะครับ แต่รุ่น ล่าสุดนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ จะคล้ายๆกับ Super Cub นะครับตำแหน่งเดียวกันเลย เดี๋ยวมาดูครับวิธีถอดถอดกันยังไงนะครับ ตัวแรกนะครับ น็อตตัวนี้นะครับ รุ่นนี้ใส่ง่ายกว่ารุ่นเก่าครับผม น็อตตัวเดียวครับผม <coughs> นี่ครับ ตัวน็อต นี่นะครับ แค่นี้ครับ แบตเตอรี่ก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับ สำหรับ เพื่อนๆท่านไหนนะครับ ที่กำลังหา ตำแหน่งแบตนะครับนี่ ตรงนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ